เนาะ นี่ จะมีเลย <laughs> โอ้ย ใบแรกอะไรเนาะนี่ อ้าวเบาๆแท้ <laughs> โอ้ยหมันแท้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ย เลยเวลาเข้ามาแล้วยังไม่ได้มาหาไข่อีสเตอร์เลย <laughs> แฟนยายซ่อนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ยายไม่รู้ว่าแกซ่อนหรอก ยายเห็นว่าแกเครียดเครียดเนาะ ต้องไปนู่นไปนี่ หมอนัดเป็นสิบสิบรอบเดือนภายในเดือนเดียว ยายก็คิดว่าโอ้แฟนยายคงไม่เอาไข่มาซ่อนหรอก แม้วันนี้เขาออกไปข้างนอกเขาบอกว่าไม่หาไข่แล้วเขาว่าอย่างเงี้ย อ้าวเหรอ <laughs> หนาวฝนจะตกอีกแล้ว มาหาไข่กันเพื่อนๆ เออ มาช่วยกันหาหน่อยเด้อ ปีที่แล้ว อืมยายว่าจะถามก็ไม่กล้าถามหรอก เห็นแกเครียดเครียดไม่ค่อยสบายก็เลย ทำเป็นเฉยๆ ไหนล่ะ ซ่อนดีแท้ โกหกยายบ่ <laughs> โกหกยายบ่ ฝนตกปรอยๆแล้วได้นี่ โอ้ย จะหาเจอไหมอ่ะ โอ้ยนี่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 เจอแล้ว ใช่ปะ เออ ใช่ใช่ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีอะไรอยู่ในนี้ เอ้าทำไมเงียบเงียบ ไว้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวฝนตก เอ๊ะแกบอกยายยายลืมแล้วหกหรือเจ็ดอันนะแกว่า เจ็ดอันบ่ โอ้ยฝนตกแล้วอ่ะเพื่อนๆ โอ้ยหนาวหนาว เอาหมวกมาใส่ก่อนนะฝนตก ไม่หนาว <laughs> ไม่หนาวเท่าไรหรอกเต้ ฝนตก มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละมันนะนี่ไงเจอแล้วอันหนึ่ง เงินแทน วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันนะคะ โอ้ยฝนจะตก <laughs> หาอีสเตอร์ในฝน ว้าซ่อนดีแท้ ซ่อนดีแท้ ฝนอย่าเพิ่งตกสิเนาะ นี่ อะไรอ่ะอ๋อนี่ โอ้ฝนตก กางร่มหาไข่อีสเตอร์ดีกว่าเว้ย เพิ่งได้สามอัน ฝนตก ฝนนี่นะ กางร่มหาไข่อีสเตอร์ก่อนได้ หาร่มก่อน เดี๋ยวไปหาร่มก่อน ทิ้งเงิน หาร่ม โทรศัพท์เอ็งตากฝนไปนะ เอา ร่มใหญ่ โทรศัพท์เอ็มเอ็งตากร่มไปนะฉันจะหาไข่อีสเตอร์ เห็นหรือเปล่าวะ เห็นหรือเปล่า โทรศัพท์เอ็งตาก เห็นแล้วว่ะเมื่อกี้กลมๆ ไหนล่ะนี่ <laughs> ก้มตากร่ม โทรศัพท์นี่ ก็จะรออะไรล่ะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ก่อน เห็นเปล่าโทรศัพท์ก่อน <laughs> ก็จะรออะไรล่ะเพื่อนๆมันหมดเวลาแล้วนี่มันเลยอีสเตอร์มาแล้วนะยังไม่ได้หา รออะไรนี่แหละบอกว่ารออากาศไม่ได้ ดูดิรออากาศบางวันก็ลมแรงบางวันก็ฝนตกบางวันก็หนาวเออ วันนี้อุตส่าห์เห็นแดดออกอุตส่าห์มา มาหาแป๊บหนึ่งฝนตก เออ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมเลยเหลืออีกเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ ได้สี่อันเองเหรออู้เหลือตั้งเยอะ เหลือตั้งสามอัน หาตรงไหนล่ะ หาตรงไหนล่ะทีนี้ ฝนตก ฝนตก แดดออกนกกระจอกเข้า รัง ไม่เห็นจะมีเลย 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 <laughs> มัน ใหญ่มาก อ้าวนี่ไง โอ้ยใส่เป๋าไว้ก่อน ได้เท่าไหร่แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกสองเหลืออีกสอง โอ้ยกลับไปเดี๋ยวต้องไปเผาไฟ ไม่นี่บอกเขา ไอ้นี่ก็เอาไปแล้วสองอันนะตรงนี้สองอันโอ้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้หา ปีที่แล้วมันอยู่ทางนี้แหละ เห็นมีนะน่าจะมีมั่งนะแถวนี้ นี่ เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า ใส่กระเป๋าไว้ก่อน อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อู้ <laughs> เอาไม่ได้มองกล้องเลยไม่ได้มองเด้อกล้องยายไม่ได้มอง <laughs> แถวนี้นะมันรกๆมันน่าจะเห็นน่าจะมีนะรกๆ น่าจะมีนะรกๆ ไม่มีเลย ไม่เห็นมีเลยเพื่อนๆนะ ปรากฏนะคลิปยาวขนาดไหนละ เก็บอันนี้ใส่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวกางร่มเดี๋ยวกางร่มเปิดไข่อีสเตอร์เออ ไม่ โอ้ยฝนมันหยุดตกฝนมันหยุดตกนิดนึงก็ฝนมันตกอยู่นี่นะ นึกว่ามันหยุด <laughs> โทรศัพท์อยู่ในอันนั้น เฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดที่บ้านเนาะ เดี๋ยวไปหาอีกอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดในบ้านใส่กับนี่หาจนอยู่ตรงนี้เองเพื่อนๆไหนอ่ะเมื่อกี้ ไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วไหนอ่ะ เอา ไหนล่ะเมื่อกี้เห็นแล้ว นี่ <laughs> เฮ้ย นี่ มา มาดูอ่ะมาดูกันนี่นะคะ สองสี่หกเจ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่ามีอะไรอยู่ใน มามาดูกันโอ้ยอยู่ครึ่งแดดครึ่ง <laughs> ครึ่งฝนนะเพื่อนๆมามาดูกัน ใบแรกอะไรเนาะนี่ อ้าวเบาๆแท้ <laughs> โอ้ยหมานแต่ เหยียบใบแรกมา มันร่วงมา ไม่ร่วงหรอกแฟนยายปีที่แล้วก็ทำอย่างนี้แหละ ทุกปีแหละไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แปลกๆมั่งเหรอ <laughs> มีแต่แบบนี้ เออเออ แค่นี้ก็เซอร์ไพรส์พอแล้ว <laughs> ไม่มีเลยสักอัน ไม่น่าละเปิดง่าย ใบที่สอง อันนั้นแอนอ้าวเบาๆอีก เรารอลุ้นด้วยกัน นี่ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว นี่ <laughs> ได้แล้ว อันนี้แบงค์ยี่สิบนะคะ หนึ่งยูโรก็ประมาณอ่า <coughs> ตอนนี้สามพันแปดเอ้ยเอ้ยสามสิบแปดบาทเนาะ สามสิบแปดบาท อันนี้มันก็ประมาณเท่าไหร่นะแปดสองสิบหก หกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดร้อยห้าสิบนะนี่ หนึ่งใบนะคะยี่สิบ เออก่อน เอาไหนดีเนาะอันนี้ มาลุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกันแทนแทน ว้ายทำไมไม่มาเลยอ่ะ ทำไมไม่มาเลยห้ายูโร ห้ายูโรก็ ร้อยกว่าบาทเนาะเออใช่ไหม ห้ายูโรร้อยกว่าบาทเนาะ สามสิบแปดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนาะร้อยกว่าบาทนี่ ร้อยเก้าสิบบ่เออร้อยเก้าสิบบาท นี่ไปอีกโอ้ยฝนก็ตกทำเร็วๆหน่อย นี่ <coughs> แทนแทนแทนอันนี้ ติดดินติดฝน เอ้าไหนล่ะโอ้ยนี่ <laughs> ตกใจหมดอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบว้าเด็ดเด็ดเด็ดห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบก็พันกว่าบาทเนาะพัน พันเก้าพันเก้า ได้แล้วได้แล้ว <coughs> อันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนาะอันนี้หรือเขา หรือไม่มี อุ้ยเขียว อันนี้ อันนี้หนึ่ง <laughs> อันนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้สามพันแปดนะคะนี่สามพันแปดอู้ได้แล้วได้แล้ว ใบร้อยอีกสักใบหนึ่งเด้ ขอใบร้อยอีกสักใบหนึ่งเด้ นี่ล่ะ เอ้าทำไมเปิดไม่ออก เอ้า เอ้า โอ้ โอ้ทำไมมันแน่นแท้วะ อืมสิบ สิบ สามร้อย แปดสิบบาท นี่โอ้ได้เยอะเลย นี่อันนี้ เอ้า เฮ้ยอันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นไข่ละมั้งอันนี้เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นไข่เพราะว่ามันเป็น อีสเตอร์มันต้องมีไข่ ปกติเขาจะซ่อนแบบ <coughs> ให้เด็กหานะพวกไข่ ไข่ที่เขาเอามาวาดรูปวาดอะไรเอามาเอามา ย้อมสีอะนะ หรือช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าช็อกโกแลต แล้วเด็กช็อกโกแลตแฟนยายไม่ใช่นิสัยหรอก คือเนี่ยเด็กมันก็จะสนุกนะอีสเตอร์นะแต่บ้านยายไม่เคยหรอก เพราะว่ายายไม่มีเด็กแฟนยายก็ไม่เคยมีลูกนะ ก็ไม่เคยได้ ไม่เคยมีเทศกาลอะไรกับเขาหรอกนะ บ้านยายนะอืม แต่ถ้าคนที่เขามีหลานมีอะไรเขาก็จะ นี่แหละเขาก็จะบางทีบางทีซ่อน คนซ่อนก็ลืม <laughs> คนหาก็หาไม่เจอนะเออ เนาะสนุกแต่ยายพูดตามเขานะ เคยเห็นเคยแบบเขาลงคลิปเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านยายไม่มีเพราะยายไม่เคยมีลูก นี่แหละลูก <laughs> นี่แหละลูก <coughs> ไหนล่ะ ไหนล่ะ เปิดไม่ได้กันแล้วโอ้มัน มันเป็นอะไรโอ้มันเสียเยอะเลยเนี่ย มันหลุดออกไอ้ตัวนี้น่ะ อืม นั่นก็บอกแล้วไข่ไข่สุกหรือไข่ดิบล่ะเนี่ย <laughs> ไข่สุกหรือไข่ดิบล่ะเนี่ย <laughs> ไม่กล้าเคาะหรอกเดี๋ยวค่อยถามแฟนยายแฟนยายยังไม่มา <laughs> เน่นะคะอีสเตอร์วันนี้ ปีนี้แทนแทนแทน <laughs> ถ่ายรูปโชว์หน่อย <laughs> ได้กี่บาทไม่รู้นะ คิดเอาเองไม่รู้จะคิดหรอก เออ เดี๋ยวก็ไปร้านเอเชีย <laughs> ได้มาเดี๋ยวไปร้านเอเชีย เดือนหน้า เดือนหน้าไปร้านเอเชียก็ ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกหมด <laughs> ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเอ้ยฝนตกทนมากเลย <laughs> บายบายคิดถึงคิดถึง นี่ ปีนี้มาช้าหน่อยแต่ก็มานะคะ ปีนี้เออบ๊ายบาย